โอ้ยหนาว
รุ่นนี้ยังมีหนาวอยู่
<laughs>
หลักอ่ะ
อ่ะ พร้อมไหมพร้อมนะ ไปแล้วนะห้าสี่สามสองคุณเต้ค่ะ เอาเรื่องที่เกิดขึ้นกับ The Face เลยละกันค่ะ เอาพูดถึงพี่เมพี่มาช่าก่อนละกันว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงถึงแบบมาเป็นที่ฟรีซได้
อืมจริงๆเอาเบาๆเนาะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วขออธิบายว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดและการถ่ายทำอะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าเราอะต้องออกอากาศตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วถูกไหมครับอันนี้อันนี้ย้อนให้ฟังก่อนนะครับแล้วนั่นก็เลยเลื่อนมาเป็นกุมภาปีนี้ใช่ไหมจริงๆก็มันจบไปแล้ว
อืม
แล้วก็จะเห็นอยู่ตลอดว่าคุณเต้เองอะไปรายการไปออกงานก็ไปกับพี่ชาแล้วก็ไปกับพี่เกดไปกับพี่บีไปกันทั้งหมดเลยก็ยังไปอยู่ต่อเนื่องมันจริงๆไม่มีอะไร
อืม
ที่แบบอะไรอะไรหรอกครับคือว่ามันเป็นการทำงานแหละนะครับแล้วจริงๆอ่ะขออนุญาตให้อยากให้เกียรติพี่ชาซึ่งเป็นผู้ใหญ่กว่าเราแล้วก็จริงๆเรารักกันเคารพกันน่ะให้พี่ชาเป็นคนชี้แจงน่าจะจะถูกต้องกว่าตามมารยาทแล้วได้ไม่อยากไม่อยากพูดอะไรที่แบบเดี๋ยวผู้ใหญ่ ไม่รักอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ยังไงกับพี่ชามีโอกาสได้พูดคุยกันไหม
อย่างการ
คุยตลอดเอาจริงๆเพราะว่าแล้วก็ไลน์คุยกันใช่ไหมครับแล้วก็แล้วหลังจากปีที่แล้วอ่ะเราก็ยังออกรายการล่าสุดยังเพิ่งไปออกสามแซบ อะไรด้วยกันอยู่เลยอ่ะจริงๆแล้วก็มีงานก็ก็ไปออกตอนเช้าพี่ชาก็เพิ่งไปออกเอ่อเรื่องเล่าเช้านี้เอ่อรายการของช่องให้นะครับแล้วก็ทัวร์ไปรายการอื่นๆของช่องให้อะไรอย่างเงี้ยกินข้าวก็กินข้าวอย่างกันวันก่อนเนี่ยล่าสุดนี้จะมีงานไปออกด้วยกันด้วยซ้ำไปแต่ว่าเอ่อต่างคนต่างไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ได้นั่นก็ไม่มีอะไร
อย่างการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่ะคุณเต้เป็นสิ่งที่ทางพี่ชาเลือกเองหรือว่า
ได้คุยกันไหมอะ
มันยังไงคะถึงมันเกิดแบบนี้
ขอขอให้ขอให้ให้ทางทางพี่ชาเป็นคนพูดชี้แจงดีกว่าส่วนคุณเต้อะเราอ่ะ เอ่อรักและเคารพพี่ชาอยู่เสมออยู่แล้วแล้วก็ เอ่อเราคุยกันอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ เอ่อในการทำงานเนี่ย พูดได้ชัดเจนว่าคุณเต้คุยกับโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์คุยกับ เอ่อทีมงานทุกๆคน
อืม
แล้วก็ทีมงานทุกๆคนก็คุยกับดาราทุกๆคน <laughs> แล้วทุกคนสื่อสารกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นการพูดคุยกัน และก็เอ่อ เอ่อไปด้วยไปไปแยกย้ายกันไปได้ในทางที่ดี
คือเหมือนเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งหมดด้วยพี่ชาติอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ อยากเออให้พี่ให้ให้ให้ผู้ใหญ่พูดดีกว่าเนาะนะครับแต่ว่าคุณเต้อะจุดประสงค์ของคุณเต้นะ อย่างแรกเลยคือว่าต้องทำให้รายการเนี่ยดำเนินได้ก่อนตอนนั้นนะครับสิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจของของรายการคือเอ่อต้องมี mentor สามคนและดำเนินไปได้อย่างราบรื่น เพราะว่าเด็กๆก็ทำการแข่งขันอยู่ เราต้องคิดถึงชีวิตของเขาก่อนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ข้อเอ่อแต่อย่างแรกสุดเลยคือต้องชีคือคิดถึงชีวิตของรายการ เพราะชีวิตของรายการเนี่ยเออเป็นเหมือนลูกคุณเต้อะเราเป็นเราเป็นแม่แม่แม่เราก็แบบว่าเราก็อยากแบบทำให้รายการเราดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเอ่อก็แก้ปัญหาไปทีละทีละ step
เต้ขอย้อนย้อนคำถามเรื่องตอนเซ็นสัญญามันมีระบุไหมครับว่าจะต้องอยู่จนจบจบซีซั่นหรือว่ายังไง
โอ้อันนี้เป็นคำถามที่ยากมากเออมันจริงๆก็ก็เป็นทุกอย่างเป็นไปตามมืออาชีพเนอะนะนะค่ะมืออาชีพทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นครับเออ
อ่า แล้วเรา
แต่ให้ให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่เป็นคนให้ผู้ใหญ่เป็นคนชี้แจงเนาะให้ผู้ใหญ่
พอพอทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราแบบคุยกันตั้งแต่แรกเรารู้สึกยังไงคะในฐานะ
เออเป็นไปตามที่เป็น <laughs> ไม่มีอะไรที่ไม่เป็นไปตาม
คือแสดงว่าคุณเต้สามารถอารมณ์มารวยให้ได้
หมาย
ไม่ต้องตามสัญญาเป๊ะๆหรือว่ายังไง
หมายหมายถึงตอนแรกเราก็คาดหวังว่าแบบพี่ชาอาจจะอยู่จนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมันเป็นแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะในฐานะที่แบบเป็นคนผู้จัดรายการนี้
ก็เดี๋ยวจะไปกันใหญ่
อ่า
เออเดี๋ยวจะเดี๋ยวมาตอบแล้วเดี๋ยวก็แบบว่านึกออกมาให้ให้เอ๊ะหรือจะตอบคู่กันเลยดี
ว่า
อะหรือจะอย่างนั้นดีกว่าไหมไว้แบบว่าหรือจะอย่างนั้นดีเอาไหมจะได้แบบว่าจะจบม้วนเดียวจบก็ดีก็ดีเหมือนกันเอาเอาอย่างนั้นอาจจะอาจจะดีกว่าเนาะอืม
เป็นการยืนยันไปใน หลายคนคาดหวังว่า Final War จะได้เห็นพี่มาช่ากลับมา
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้คุยถึงตอน Final Walk เนื่องจากว่า Final Walk เนี่ยครับเป็นอ่าสด แล้วก็เราเพิ่งได้รับความกรุณาจากทางทางเอ่อสถานีว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นยืดเวลานะครับ แล้วก็อาจจะอยู่ตอนช่วงช่วงเอ่อเย็นๆแล้วขึ้นมาอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณได้กำลังเตรียมการอยู่ว่าถ้ายืดเวลาแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อันนี้อันนี้ขอแบบว่าอีก step หนึ่งถึงจะติดต่อว่าใครจะมาบ้างนะครับเออใช่
ตั้งแต่รายการตอนล่าสุดออกไปพี่เต้ได้คุยกับพี่มาชาบ้างไหมคะ
คุยครับคุยคุยอ๋อหมายถึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่
มันจะ เอ่อตั้งแต่ตั้งแต่เทปล่าสุดยังไม่ได้คุยเลยไหมคะ
ตั้งแต่ยัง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  ยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้คุย เพราะว่าเออไม่อยู่ด้วยไม่ไม่ยังไม่สะดวกด้วยแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยวันนี้ต้องคุยแล้วเวลาเนี่ย
อ่ะแล้ว
เออ
แล้วในไอจีเป็นไงบ้างครับในไอจีคุณเต้เวลา
สงสัยต้อง ก็โดนตามระเบียบก็โดนระเบียบตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกอะตั้งแต่แบบว่าพอเบรกสามก็โดนแล้วมั้งเบรกสามก็แบบมาแล้ว อะไรเกิดขึ้นเบรกสี่นี่โอ้โหเริ่มแบบว่าติ้ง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 อะไรอะไลน์เนี่ยไลน์เนี่ย เนี่ยนะก็ก็ก็โอเคแต่ว่าเออครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องการอยากให้ให้ชี้แจงแหละเออเพราะเขาเขางงนิดหนึ่งว่าอะไรเกิดขึ้นแต่เราก็ว่าเราก็บอกประมาณหนึ่งแล้วในรายการคือในรายการเนี้ยก็ก็พูดเยอะไม่ได้เพราะว่า หัวใจของมันคือต้องทำการแข่งขันต่อก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าโอเคจบเริ่มเดี๋ยวนี้เอาทำงานต่ออันนี้คือว่ามันก็มันก็เหมือนก็ดีอ่ะดีในแง่ที่ว่าเด็กๆก็เจอเจออุปสรรคในการทำงานเขาก็ต้องตั้งสติมีสติ
อันนี้พี่เต้
ต่อไปในการทำงาน
พี่เต้ยืนยันว่าไม่ได้ปลดใช่ไหมครับแค่เป็นการกระบวนการ
พูดคุย
ความเต็มใจของทุกฝ่าย
เป็นการพูดคุยกัน ใช่เป็นการพูดคุยกันเอ่อแน่นอนนะครับในในส่วนของเต้ได้ขออนุญาตพูดแค่นี้ว่าไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ นั่งคุยกันทุกฝ่ายแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ก็
คือตอนคุยนี่เข้าใจกันดี
ถามผู้ใหญ่ เข้าใจสิเอาเต้เข้าใจอ่ะเต้เข้าใจ
คือ คือคือคุยกันผ่านด้วยดีถูกไหม
มาหลายเดือนมาแล้วต้องเข้าใจแล้ว
ฮะเต้เข้าใจอ่ะเต้ไม่รู้เต้เข้าเต้เข้าใจแล้วเต้คิดว่าพี่ชาก็เข้าใจนะมัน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 จบไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่
คืออย่างตอนนี้คนที่ไม่รู้ว่าพี่เต้อยากจะแฉในเน็ตก็จะบอกว่าแบบทางรายการปลดพี่มาชาอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าคนมองในรายการลบพี่เต้อยากจะชี้แจงอะไร
อะไรไม่เห็นเคยได้ยินอันนี้มาก่อนเลยเดี๋ยวก่อนนะสิ่งที่ได้ยินตลอดมาคือพี่ชาถอนตัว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 อันนี้เพิ่งได้ยินคำว่าปลดเดี๋ยวนี้เออคิวไม่ได้ไปญี่ปุ่นเลยต่างๆก็เป็นเป็นอันเรื่องใหม่แล้วเรื่องเรื่องเรื่องอันนี้ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว คิวไม่ได้ คือยังไงคะตอนนี้
ทำไมทำไมทำไมพี่พี่เต้ถึงอยากให้พี่ชามาตอบเองครับทั้งที่
ไม่ก็อยากให้เกียรติพี่ชาแล้ว
อยากให้เหตุผล
แล้วแล้วก็พี่ชาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะครับแต่ว่าโอเคในเรื่องของรายการเนี่ยคุณได้ตอบในส่วนของรายการที่ตอบอยู่เนี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของของของ Executive Producer ล่ะอ่าอันนี้เราก็ตอบแล้วว่าอยากให้ก็คือเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็อยากให้ เอ่อทางผู้ใหญ่เนี่ยออกมาชี้แจงในในส่วนของเขาด้วยเพราะว่าคุณได้พูด พูดพูดปุ๊บแล้วแล้วไม่ได้พูดด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปกันไปมาเดี๋ยวก็กลายเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างงี้แต่สงสัยต้องพูดพร้อมกันแล้วป่ะเนี่ย
ตอนนี้พี่เต้สตรองขึ้นยังคะ ป้องกันได้
อยากจะบอกว่าปีนี้โดนกระหน่ำจนแบบตอนปกติอะสตรองกว่านี้นะปีนี้รู้สึกว่าเออก็ พอดีเพราะว่าเดิมอะตุนได้จะบอกว่าเดิมอะทำไปออกไปประมาณหนึ่งใช่ไหมฮะแต่ปีนี้มันทำเสร็จแล้วมันมานั่งมันก็ออกแล้วมันมีเวลาได้นั่งได้ยินได้อะไรเยอะเยอะเหมือนกันก็โอเคอะก็ โอเคก็ดีขึ้นแล้ว
แสดงว่าปีหน้ายืนยันว่าจะมีซีซั่น
มีครับมีครับแล้วก็ The Face Men ตอนนี้เริ่มแล้วจะออดิชั่นวันที่ สามสิบ เมษายนก็คือหลังต่อจาก Final Walk เลย แล้วเดี๋ยวจะออกเอ่อโฆษณามาให้ให้ดูกันว่าจะ recruit ยังไงที่ไหนอะไรยังไง แต่ว่าปีนี้เราจะทำเป็นแบบไม่สำไม่ไม่จำกัดเชื้อรอดูแล้วกัน เราไม่อยากการันตีแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาการันตีแล้วแบบว่า ก็ยังไม่เห็นชอบเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าดูได้ว่ามันจะมันจะคลี่คลาย คลี่คลายของสองอาทิตย์ที่ผ่านมา หรืออย่างน้อยเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรกันเล็กน้อย เสาร์นี้มันน่าจะคลี่คลายแล้วครับโอเคครับ
เต้คะขออนุญาตถามว่าทำไมถึงมาลงตัวที่คริสที่จะมาแทนที่มาช่า
ยังไงก็แล้วแต่คุณได้ยืนยันว่าเดิมก่อนหน้าที่จะเริ่มซีซั่นสามอ่ะเราติดต่อพี่คริสก่อน เพราะว่าซีซั่นหนึ่งเราก็ติดต่อพี่หญิงกับพี่พลอยก่อน ให้เขาปฏิเสธ ถ้าเขาไม่สะดวกที่จะทำก่อนนะครับ เพราะว่าเราให้เกียรติ mentor แรกก่อน ซึ่งอันเนี้ยคิวพี่คริสเนี่ยมีละคร แรกเดิมทีพี่ชาเอ่อถ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะคิวพี่คริสเคลียร์ขึ้น และข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือคิวได้ข้อที่หนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดคือพี่คริสเนี่ยเล่นเกมเป็นแล้วอ่าเล่นเกมเป็นแล้วคิวได้แล้ว แล้วมาปุ๊บต้องทำงานได้เลยทันทีแล้วต้องต้องแบบแข็งแรงมาก มันก็เลยมันต้องมันเป็น perfect choice อะมันลงตัวที่นี่ครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ได้แล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเต้